โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์เถื่อนจัดซีเหมือนเช่นเคย อย่างที่บอกไปว่าเจอกับผมเซิร์ฟนี้ยาวๆทุกคนแทบจะเป็นเซิร์ฟประจำไปเลยทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับเซิร์ฟนี้ก็เผื่อใครยังไม่รู้นะครับว่าเป็นแนวอะไรก็สามารถกอไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับผมเพราะว่าผมเจาะลึกมากหรือไม่ก็ดูคลิปนี้ก็ได้ครับทุกคนแต่คลิปเนี้ยก็จะไม่ได้เจาะลึกเท่าคลิปที่แล้วทุกคนเอาง่ายๆสั้นๆว่าเซิร์ฟเนี้ยเป็นแนววัดกันที่หัวนะครับเนื่องจากว่าเป็นแบบว่าวิ่งไวตัวถึกรีเลือดเร็วทุกคนพอแล้วคือการที่จะยิงให้ตายเนี่ยต้องวัดกันที่การลากหัวคมๆยิงหัวคมๆนะครับก็จะประมาณนี้คนก็คือเป็นแนวยิงรัวก็ยิงตายยากครับทุกคนต้องยิงหัวเพื่อให้ตายง่ายนะครับประมาณนี้ทุกคนและตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นใหม่มาแล้ว อย่างที่บอกไปใต้คลิปที่แล้วว่าคลิปเนี้ยจะมาผมอัปเดตทุกคนซึ่งบอกเลยว่าอัปเดตเยอะมากไม่ได้มีแค่โปรใหม่อย่างเดียว มีเซิร์ฟฟาร์มด้วยครับทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตใหม่บ้าง อย่างแรกเลยคือนี่ครับทุกคนของโปรโมชั่นใหม่นะครับก็จะเป็นโปรนี้นะครับทุกคน50 150 300 500 ก็จะเป็นของตามในรูปภาพนี้เลยนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็จะมีเป็นนี่ครับ 1,000 พร้อมตัวละครนะครับทุกคนเพราะว่าตัวละครเนี่ยก็จะมีเป็น150 300 500 แล้วก็ 1,000 นะครับทุกคนแล้วก็ของในกล่องนะครับก็จะ drop ของประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวก่อนอันนี้ 2,000 นี่ครับทุกคนของในกล่องโปรโมชั่นนะครับก็จะมีลุ้นตั้งแต่เซต SS นะครับผมจนถึง SS บวกนะครับทุกคนแล้วก็นี่ครับที่ข้ามมาเมื่อกี้คือเติมงมเติมงม <laughs> เติมงมงมเฮียอะไรเราทุกคน ขอโทษลิ้นพันเติมเงินครบ 2,000 นะครับผมก็จะรับเป็นนี่ครับเซตสีทอง 2,000 สุดเท่ไปเลยครับผมของตัวละคร 2,000 ก็บอกเลยว่าตัว 2,000 ที่แม่งโคตรเท่ครับทุกคนแบบว่าใจเกเรนิดนึงเพราะว่าเป็นตัวละครแบบถอดเสื้อแบบว่าโชว์กล้ามมาครับทุกคนมีรอยสักด้วยโคตรเท่แล้วก็นี่ครับของแชร์กลุ่มใหม่นะครับทุกคนก็จะแชร์ก็จะเป็นของในภาพนี้เลยแล้วก็จะเป็นนี่ครับระบบของฟาร์มใหม่อันนี้คือดีมากเพราะว่าเห็นไหมครับว่าในโปรโมชั่นให้ทุกคนสังเกตนะครับโปรโมชั่นดูโปรโมชั่นเนี่ยมันไม่มีกระเป๋าแบบบวกสถานะให้ใช่ไหมทุกคนแต่นี่ครับ นี่ใครอยากจะได้กระเป๋าบวกความสามารถนะครับต้องไปฟาร์มหาเองนะครับเพราะว่าของที่ดีเนี่ยก็จะเป็นกระเป๋านะครับทุกคนกระเป๋า SSS นะครับผมได้จากการฟาร์มทุกคนและของฟาร์มเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าฟาร์มแล้ว drop ง่ายๆทุกคนกดตัว P เพื่อนำไป craft drop ทุกคนเดี๋ยวผมไปดูก่อนมันจะมีอยู่นี่ กดตัว P ทุกคนแล้วก็ของไป craft ทุกคนไหมครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าหน้าตาของ craft ก็จะประมาณนี้นะครับสะสมทุกอย่างมาเพื่อ craft เป็นกระเป๋านะครับอย่าลืมนะครับกดตัว P ครับเด้อแล้วก็จะเป็นนี่ครับ เป็นของตามผมมาใหม่เช่นกันทุกคนก็จะรับเป็นตัวละครวัยรุ่น boxing นะครับทุกคนแล้วก็เซตเนี่ยครับเป็น50ใหม่พร้อมกับปืนอันนี้เป็นปืนอะไรวะผมลืมอ่ะ <laughs> ดูขอดูโปรก่อนอันนี้เป็นปืน150ป่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะขอชมแป๊บนึงขอชมแป๊บนึงใช่ครับทุกคนเป็นปืน150นะครับตามผมมาก็จะรับเป็นเซต50กับปืน150นะทุกคนแล้วก็เป็นชื่อสีกับชื่ออะไรอะชื่อสี 1AA น่าจะเป็นชื่อสีกับชื่อไทยอีกรอบหนึ่งนะทุกคนของเขาน่าจะเขียนผิดนะครับเป็นชื่อสีชื่อสีทุกคน ประมาณนี้ทุกคนก็หลักๆก็จะเป็นโปรโมชั่นใหม่นะครับผมแล้วก็เซิร์ฟฟาร์มแล้วก็ของฟาร์มดีๆก็จะเป็นของ craft ทุกคนก็คือกระเป๋านะครับผมแล้วก็เซตต่างๆที่โชว์ในภาพเมื่อกี้ทุกคนเซตเนี้ยนะครับโอเคโอปะจังหวะนี้ก็ถึงเวลาแล้ววันนี้คือแบบว่าก็จะมาเล่นปกตินะครับยังไม่ถึงเวลาเกรียนเพราะว่า <laughs> ไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนดูหาว่าผมมาเกรียนอีกจริงๆไม่ได้มาเกรียนปกติจริงๆผมวางแผนไว้ว่าจะแบบแบบแกล้งๆเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีของแจกให้หน่อยกับคนที่โดนแกล้งแต่วันนี้คือแบบว่าอาจจะยังไม่แกล้งนะครับอาจจะเล่นปกติก่อนเดี๋ยวดูก่อนนะฮะเดี๋ยวดูเซิร์ฟเวอร์ซิตอนนี้คนอยู่เซิร์ฟฟาร์มกันมี 2-3 คนแล้วก็เซิร์ฟปกติแล้วก็จะไปยิงเซิร์ฟปกติหน่อยละกันนะครับทุกคน เดี๋ยวก็จะเล่นของโปรใหม่ไปเลยทุกคนก็ใครยิงได้ก็เอาไปเลยอะนะครับทุกคน แต่ตอนนี้คือของที่มันน่าจะสู้ผมไหวก็จะมีแบบว่าแค่150ป่ะเพราะมันแจกถึงแค่150เพราะเดี๋ยวผมจะเล่น150ก่อนละกันนะครับเราไว้คลิปหลังๆค่อยแจกกล่องวันนี้กล่องขออุบไว้ก่อน เพราะอย่างที่บอกไปถ้าคนมันมาแล้วมันรวยมาได้กล่องคือแบบเปิดทีมันได้500ทุกคนมันรวยนะเฮีย มาเล่นนี่ก่อนเล่นนี่ก่อน แป๊บนึงนะ จำไม่ได้ซะละเมื่อกี้ดูของว่านี่ของแจก พวกมันยังเล่นของอะไรอยู่ทุกคนยังไม่มี50หรอ ของตามผมมาใหม่ยังไม่มีเลยเหรอ โอ้โหดังมากเสียงปืนลั่นมากไม่รู้ปืนที่อะไรด้วยนะครับ แม็ก AW เอาไปสัก200แล้วกันเพราะว่าคิดว่าจะอยู่นานนะทุกคน เดี๋ยวผมขอลองเปิดกล่องทุกคนนี่ฮะมี25กล่องนะครับ วันนี้ผมเลยแบบไม่ได้ขอ ID เดฟมาเพราะว่าผมจะเล่นปกติอย่างที่บอกคนดูไปคือแบบวันนี้ผมเป็นคนดีไง โธ่มาลองเปิดกล่องดู เอาสัก10กล่องพอหนึ่งเฮ้ยดูดิผมบอกคนดูแล้วไง
โดดไปกินหาพ่อ
แล้วถ้าเกิดผมแจกกล่องให้คนดูแล้วแบบเปิดกล่องเดียวได้500 1,000ขึ้นมาเนี่ยคนอื่นมันจะแตกตื่นกันนะแบบคนที่ตามผมมาเนี่ยได้แค่150อย่างเงี้ย
พวกพี่เล่นอะไรกัน
เนี่ยโอ้โหคือแบบ
เล่น
ดวง
ปืนครับ
มาไอ้เหี้ยคือมันจะดีก็ดีซะเลยแบบสีชมพูมาเลยอ่ะพอจะเกลือก็สีเขียวมาเลยเย้ย
เล่นอะไรเนี่ยฟาร์มเลยดิ
ดูดิ เฮ้ยแต่สีชมพูมันก็ไม่ใช่ของหายากเกินไปป่ะทุกคนเพราะว่าเห็นไหมมันถัดจากสีเขียวก็เป็นสีฟ้าแล้วก็ชมพูเลย พอถ้าดวงดีจริงต้องเป็นสีแดงต้องเป็นสีแดงกับสีทองป่ะ
พี่ชายครับ
เอาดิ
ขอของหน่อยพี่ชายครับ
เอาดิ
อ๋อโอเคโอเค
โอ้โคตรถึก
โอเค แสดงว่าผมเผลอดีใจไปหน่อยแสดงว่าไอ้ของสีชมพูเนี่ยมันก็ไม่ดีมากนะอย่างที่บอกไปเพราะว่า <laughs> ถัดจากสีชมพูไปกากกว่าก็มีแค่สีฟ้ากับเขียวป่ะ เพราะแล้วคือการที่ได้ของดีคุ้มๆเนี่ยก็คงต้องเป็นแบบว่า
แล้วมึงจะเก็บแบบเหี้ยอะไรปัญญา
พวก 1,000ขึ้นไปนะทุกคนสีแดงสีทองนะครับโอเคโอเค แต่ว่าอะไรก็นั่นแหละ
ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า
ถ้าผมแจกไปคนดูก็ได้กล่องไปก็แบบน่าจะคุ้มแหละ
มันเป็นของอะไรอ่ะ
มาดิของใหม่กูเล่นเลยละกัน
เล่นเซตฟาร์มครับ
มาดิให้ใส่เลย
เล่นฟาร์มครับเบบี
มันเล่นของฟาร์มเหรอ พวกมันเล่นของฟาร์มมาใช่ไหมคนขออนุญาต
อะไรอ่ะ
เซตไรอ่ะ
เท่
ขอเท่นะของเติมแล้วทีสักที แล้วปืนยิงไม่มีเสียงด้วย
ไปฟาร์มเซิร์ฟไหนอ่ะ
ไปฟาร์มเซิร์ฟไหน
ฟาร์มเซิร์ฟล่างสุดเลยครับ
มึงอ่านภาษาไทยออกปะ
เฮ้ยน้องเพิ่งเล่นเฮ้ยไม่ด่าน้องทำไมอ่ะ
ฟาร์ม
น้องก็เพิ่งเล่นนะ
ไหนเนี่ย
เฮ้ยเซตปันอยู่นี่
น้องมันเพิ่งเล่น
เฮ้ยพันเฮียไปดิไปดิวิ่งดิ
กูไปแล้ว
พันเฮียอะไร 500 สัตว์
ไม่อยู่เที่ยวแล้วพันอยู่
เซ็ต 150เองนะเนี่ยตัวละคร500มาดิ
ไปยิงก็ยิงอ่ะเอากูช่วยได้อะ
เด็กน้องมันเพิ่งมาเล่นมันไม่รู้หรือเปล่าว่าเซิร์ฟฟาร์มมีเพราะมาดูคลิปที่แล้วคือยังไม่บอกว่ามีฟาร์มใช่ปะล่ะเพราะคลิปที่แล้วคือเซิร์ฟฟาร์มไม่มานะครับ
พันมันถึกจัด ขนาด 300กูจะยิงไม่เข้า
เฮ้ยพันจะแตกพันจะแตกพันจะแตก
พันเฮียอะไรน้อง
เอาดิเอาดิเอาดิ
มันวิ่งไปแบบนั้นเนี่ย
ตัวละครก็500 มึงดูยังไงเป็นพันวะ
กูสาว กูยิงไม่เข้านี่พันปัญญาอ่อน
เชื่อกูดิ
อันนี้ 150
พันจะแตกไอ้เหี้ย
มันไม่แตกหรอกไอ้เหี้ยมาดิแต่มันไม่รู้เป็นผมนะเพราะว่าอาจจะมีคนมาเติมนะครับมันเลยไม่รู้ว่า
จะแตกพันดูพันดูพันระวัง
แล้วชื่อนายมาจากไหนวะ
เป็นผม เพราะผมไม่ได้ตัวละครพันนะผมได้แค่ตัวละคร500นะครับ
ก็แอดมิน เรียกขาดอะ
บันบิน อ่ะเริ่มจะเดาออกละ เริ่มจะพอเดาละ
เขาอาจจะไม่เปลี่ยนชื่อไงควาย
เขาอาจจะเป็นเชื่อยควาย <laughs> มันก็จริงของมันนะทุกคนมาดิ
เดี๋ยวกูจะดิด
เดี๋ยวผมวันนี้คือก็อาจจะแจกก็คือ
เดี๋ยวกูดิดห้องผิดแล้ววะ
ไม่ได้แจกไม่ตาย
แจกแค่ 150พอละเพราะว่าแจกถ้าแบบแจกอย่างที่บอกไปแจกกล่องไปแล้วมันสุ่มได้5 แล้วสุ่มได้พันขึ้นมาเนี่ย
แจกที่อะไรกูฆ่ายิงหัว
มันเป็นใหญ่แบบไม่ต้องเติมเลยนะ
ว่าไม่แจกความ
แต่ถ้าแจก150เนี่ยมันยังพอดู150ยุมแตกเพราะว่าของแจกอ่ะ
เออ ดูดิกูกดหัวเต็มเลย
มันมี150ใช่ไหมทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับ
กูถามที่เลือดเป็นน้ำมั้ง
ยิงโดนด้วยเหรอ
แต่กระเป๋าฟาร์มที่ผมยังไม่ได้ใส่นะนี่กระเป๋ายังไม่ได้ใส่เป๋ารีเลือดนะถ้าใส่เป๋าจะขนาดไหนวะ
ถึงจะออกไปยิงกับเบื่อผมบอกเลย
อย่างว่าตัวละครผม150ทุกคน <laughs> กูไม่ได้เก่งหรอกตัวละครกู150อะนะครับ
ลำบากเลย
แล้วกูเดินยิงไงโอ้แต่พอไม่มีเดฟแล้วมองไม่เห็นเลือดเลยว่ะนะครับ มองไม่เห็นเลือดเลยคือผมไม่รู้ว่ามันเจ็บมากหรือเปล่านะ
เฮียไม่ตาย เป็นแม็กเคยโดนหัว โอ้ยเฮียกูไม่ยิงละ
เมื่อกี้ไม่ได้ปั๊มยานะ
ยิงก็ยิงเลยกูไม่ยิงแล้วเอา
มันยิงใครวะเมื่อกี้ที่มันบ่นมันได้บ่นผมอ่ะทุกคนไอ้ตัวที่บ่นมันยิงคนข้างล่างนะมันยิงใครวะ เป็นอะไรวะนะโซนสีเหลือง ของฟาร์มเกินของฟาร์มเกินกาด เอาแตก เฮ้ยยิงที่ยิงเหลือเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยจะพันกดกูก็จะตาย
จริงหรือเปล่าน้อง
จริง จะตายแบบจริงจังเลย
จะตายแบบจริงจังเลยกูเชื่อกูไม่เถียง
จริง
มีใครเขาเถียงมึง อุ้ยอุ้ยเหี้ยคิดพูดจริงอะไรอ่ะ เดี๋ยว
แล้วพันมันเอาจริงกูก็วิ่งหนีดิ
เอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดูเหมือนจะบางนะครับหรือเปล่าวะ ตัวละครไม่เหมือนใครด้วยนะไอ้เหี้ยนะตัวอะไรนะตัวละครอะไรวะ อ๋อ ตัวละครแจกทุกคน นี่ครับถือว่าได้ลองแจก150ไปคนหนึ่งละมาดูดีว่าถ้าผมโดน150ด้วยการยิงเนี่ยในขณะ
แล้วไม่ตาย
เหี้ยกระสุนหมด
ที่ผมใส่ตัว500จะเป็นยังไงนะครับ
เหี้ยพันแตกพันเหรอวะไอ้350 ไอ้เหี้ย
พันแตกเหี้ย 150 ไอ้น้องน้องแก <laughs> พันแตก
พันคุยเลย
อ๋อมาเรื่องของแชร์กลุ่มนะครับ
แล้วมึงด่ากูเป็นพี่อะไร
ของแชร์กลุ่มแรง
กูก็เชื่อได้สัตว์
จัดๆนะครับ
พันพ่อมึงอ่ะ
โอ้โหมันก็
มึงมาไม่ได้เหี้ย
พันพ่อมึงอ่ะมาลอง damage หน่อยละกันนะครับว่าแบบถ้าแบบโดนเซต
แล้วยังแรงเลย
เฮ้ยเหี้ยโคตรถึก
ด้วยการยิงเนี่ยจะเป็นยังไงแต่เมื่อกี้คือผมไม่รู้ว่ามันจะเอา
ถึกกับโคตรพ่อโคตรแม่ที่ไหนอ่ะ
เซตที่เก็บผมมาแก้มายิงผมหรือเปล่านะ ดูดิคนดูคนดีใจนะกระเป๋าเนี่ยผมไม่มีกระเป๋าบวกความสามารถเลยนะครับ
กูเอาเล่นหน่อยดิ กูได้ 2 เซตอะปะ
กระเป๋าบวกความสามารถผมมีแค่กระเป๋าเนี่ย2,000อ่ะ
เซตอะ
ใส่ 2,000ก็คงจะดูแบบแปลกๆป่ะไอ้
เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย
เซต150กระเป๋า2,000เนี่ยไม่น่าใช่นะครับ
พี่ กูเล่นหน่อย พี่ชาย
วันละคือวันนี้ก็อย่างที่บอกไปอาจจะยังไม่แจกกล่องนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเลื่อนเลยกันไปคนที่ได้มันจะแบบเชี่ยกดอกแอคเลยอะ
อย่าไปตีมันเข้ามา
เอาไป250ไป ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย ขออนุญาตเลย
ขอมาดิกูขอท้ายอ่ะไม่ใช่ว่า
ขอทานขอได้ดี
ขอทานไม่ได้น้อง โอ้โหเฮีย เลือดไหลเลือดไหลเลือดไหล มันมีการบอกกูอย่าจุกด้วยนะกูก็ตายดิ
น้ำเชื่อกู
ไหลไปน้ำ
เฮ้ยอย่าจุก
มันไม่เอา150มายิงผมวะอยากลอง test damage อะ มาดิ วันที่ผมแตกก็คือผมก็คือกะแบบว่าเล่นวันนี้คือไม่แจกกล่องไงก็เลยแบบว่าจะได้แบบ150ก็คือแตกเท่าไหร่ก็ได้เต็มที่นะครับแต่ผมจะแบบไม่อ่อนจากเงินไปอ่ะได้แบบเอาจริงเอาจังเลยนะรอบเมื่อกี้รอบแรกก็คือเอาจริงแล้วแต่มันแตกอะ เดี๋ยวเราท้ายคลิปเลยด้วยถ้าวันนี้ผมแตกน้อยเนี่ยท้ายคลิปมันจะแจกเพิ่มนะครับอาจจะแจกเป็น150นี่แหละอย่างที่บอกไป ดูดิมึงดูดินี่ขนาดโดนลุมยิงอ่ะแม่งลากหัวกูคมแล้วกูลากหัวมึงคือเอาตรงนะสู้ไม่ไหวว่ะเฮีย ดูดิยิงผมยิงอ่ะ เฮีย ต้องใส่150ไปสินะ หรือจะให้300เดียวพ่อหนุ่ม พวกนี้เดี๋ยวค่อยเราขอแบบ150ก่อนท้าทายกำลังท้าทายอยู่เพราะผมว่าถ้า300เนี่ยผมว่าผมน่าสู้มันชิวนะแบบเต็มอ่ะเข้าใจปะ อย่างว่าทุกคนโปรใหม่เพิ่งจะมามื้อนี้เองนะทุกคนนะครับคนเติมไม่มีหรอกแล้วก็เติมเพิ่งเปิดใหม่ด้วยไง มันมืดตับ มืดจริงไม่ใช่มืดจริง
เดี๋ยวแป๊บนึงควาย
มันไม่ตีกันเองเหรอ รู้ใช่ผมรู้ว่าจะแบบ รู้ว่าตัวละครไอ้ตามผมมาเนี่ยไอ้ตัวละครโปรเก่านะไม่ใช่โปรใหม่วงเล็บโปรเก่ามันจะโกงขนาดเนี้ยผมขอเดฟแอดมินมาล็อกหัวก็ดีอ่ะแล้วมาแกล้งไว้เลยแล้วเขาแจกของท้ายคลิปอะไรเงี้ยเลยแบบว่าไม่ต้องแตกเลยอ่ะแบบเปิดโปรอ่ะอะไรเงี้ย
อย่าไปเซิร์ฟอื่น
ไปชื่อ
เซิร์ฟชื่ออะไรเซิร์ฟพ่อแม่มึงเด้อเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดแบบใหม่เขาดูเลยดีกว่าว่ามีแบบอะไรบ้างอ่ะ
โคโค่
ไอ้
มันอยู่ข้างล่างห้อง
โอ้โอ้ เฮียเจ็บจริงเจ็บจริง อันนี้เจ็บจริง
จะเอา150
มึงยิงมันเข้าก็ยิงอ่ะ
ก็แตกไปแล้วรอบนึงไอ้เหี้ย จริงอันนี้ก็พูดจริงจะตายรอบละ ถ้ามา150มาผมแตกไปแล้ว เดี๋ยวผมจะแจก150ดีวะ
แล้วไหวปะล่ะเพื่อน แล้วไม่ไหวแย่จังโถมอ่ะ
เนี่ยไอโคโค่ไอโคโค่เดี๋ยวที่ได้ของไปใช่ปะมันบอกไอโคโค่แหละ ใช่ไหมปะมันชื่ออะไรอันนี้ชื่ออะไรโคโค่เนี่ย แสดงว่าไอคนนี้ โอเคแตกรอบแล้วก็จะบอกว่าแสดงว่าไอคนเนี้ยไม่ได้ที่ผมไปเว้ย พอเพื่อนมันตามบอกว่าเอาเซต150มาช่วยตบหน่อยดูดิโดนลุมขาดเรื่องไม่ไหวละเดี๋ยวขอ150อีกรอบหนึ่งทุกคนถ้ามันยังแบบสู้ยากนะเดี๋ยว
พ่อมึงไม่ ดีจีจีรับตี ปุ๊บ เฮ้ยพี่ปืนแบบเพื่อน
300เลยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวกูขอ
มาแตกไป2 แล้วนะ
พี่จีรับตีดี เดี๋ยวเล่นช่วย
อย่างที่บอกไปวันนี้คือผมแจกเต็มที่อ่ะมี10แอดมินไม่ว่าหรอกมั้งเพราะ
เดี๋ยวเล่นช่วยเลยไม่ต้องพูด
ไม่รู้อ่ะ
ให้กินน้ำจริงด้วย
แอดมินว่าก็ขอโทษด้วยละกันเพราะว่าแบบ แจกให้คนในเซิร์ฟมันหน่อยมันมีกำลังใจเล่นหน่อยนะครับเอาไปฟาร์มบอสเอาไปกลาง
จีจีรับตีพี่เดี๋ยวช่วยเล่น พี่จีรับตีเลย
แต่กลางก็ได้แป๊บนึงแหละเพราะว่าเดี๋ยวลงคลิปนี้ไปเนี่ยคนจะได้ตามของผมใหม่มาแต่ตามผมมาเนี่ยได้แค่ปืนนะครับไม่ได้เซตเตอร์ใครอยู่ในเซิร์ฟตอนผมทำคลิปก็ดวงดีไปนะฮะ มาอยากโดน150ยิงไงว่ามันจะแรงแค่ไหนผมว่าน่าจะแบบไหลไปน้ำอะเอาปะ
เชื่อผมเอา50ให้ผมยิงพี่ก็ได้นะเอาปะ
กูจะให้ทำไมนะเฮ้ยไอ้เหี้ยจาก150ไปแล้วอะมึงไม่เอามาเล่นกันเองอะ
อุ้ย
ผมไม่โดนหัวเลยปะ
พ่อมละ2 แม็กหัว3 แม็กไม่ตาย
ของแชร์มันยิงกูแรงแรงแล้วของฟาร์มเมื่อกี้ที่ข้าตายของฟาร์มนะเมื่อกี้ประเด็นอะเซตพีเตอร์อะไอ้เหี้ย หรือ2%ไม่ตายให้กูอะ เฮ้ยปืนอะไรอะ ไอ้ปืนฟาร์มปืนเดิมนี่ทำไมมึงยิงหนักจังวะคนเนี้ยมึงโปรวะเนี่ยไอ้สัตว์
จะยิงกูทำเหี้ยอะไรปัญญาอ่อน
ยิงกันเอง ยิงกันเองด่ากันเองเอา
แล้วเลขอะไรไม่บอก
ไอ้โกโก้ดิไอ้โกโก้ดิ นี่เมื่อกี้คนที่ฆ่าผมเนี่ยกูจำได้ตัวปืนเหลืองปะ
กูเด็กขี้แข็งไอ้สัตว์
เซพีเดปืนเหลืองมึงอะไอ้ที่มึงฆ่ากูเนี่ยมึงฆ่ากูอะ
นั่นแหละ ต้องมาง้อกู
โอ้โหยังมืดจริงบอกเลยมืดจริง นี่ขนาดไม่เอา150มาเล่นนะเนี่ยนี่คือกูตายไป2เซตแล้วคือกูอยากจะลองดู damage ว่าถ้าโดน150ด้วยกันเนี่ยกูจะไปประมาณไหน
เฮ้ยมึงจะยิงกูทำว่าแสงเลเซอร์เหี้ยอะไร
แม่งก็ไม่เอามาเฮ้ยมันกลัวแตกไอ้เหี้ยใช่ไหม
มึงก็รับตี้ไงควาย
ถ้ามา150มามันจะโดนกันเองลุมไม่ใช่หรอกมันไม่คุยกันอะแบบเอา150มาช่วยลูกดาทำเกมหน่อยแล้วก็ไปอะไรเงี้ย มึงไม่สื่อสารนะน้อง ใหม่บ้านนี้เอา150มาลุมยิงผม2ตัวเนี่ยแค่ปืน2กระบอกเนี่ยผมตายแล้วใช่ผมปะเพราะดูดิพวกมันก็แทบไม่แตกเลยปะไม่แตกเลยดีกว่าไม่แตกเลยดีกว่าที่มันแตกคือมันยิงเองเว้ยรอบที่แล้วอะนะครับ ผมยิงมันเจ็บแล้วมันก็ฆ่าเองเว้ย คือไม่เกี่ยวกับกูเอาง่าย โอ้โหทางเซิร์ฟลุม
กูมืด
มันแยกกันดิเอาแยกกันก็สบายดิอยู่แค่2คน ต้องไล่เป็นตัวผมว่านะ แต่ขอเอาตัวที่มีคนเดียวดีกว่าคือตัวที่นี่นะเออเนี่ยมา150 บาทแล้วทุกคนกูว่าแล้วมืดๆมาแล้วนะเอาไอ้เฮโกโก้เลย150เนี่ยมา โกโก้กลัว ที่เหลือเมื่อกี้เลือดบักขึ้นเป็น0%แล้วป่ะเมื่อกี้ <laughs> เหมือนผมมองเลือดทันป่ะเมื่อกี้ มือเห็นเลือดเป็น0%แล้วดิ มีรางความตายมาแล้วดิ มึงเลยทั้งนั้นอะมึงเลย มาดิ
ยิงเขาให้โดนหน่อยดี
ผมว่าแค่เก็บตัวเล็กมันก็มาได้เรื่อยๆจริงไหมเอาตัวใหญ่ดีกว่า
ที่ยิงเขาไม่โดนเลย
แล้วมัน พอถ้าผมยิงมันแตกปุ๊บเนี่ยมันจะหิวของเว้ยแล้วมันจะเก็บกันเองใช่ไหมแล้วก็ค่อยเอาตัวอีกทีนึง มึงเลยมะ เฮีย นี่ใครเล่นเมาช้าเนี่ยสงสัยจะเล่นเมาเร็วแล้วมั้งสภาพนี่ เมมเลยเมมเลยไอ้เหี้ยยืนจ่อยืนยิงกูเลยมึงคิวไว้ไหนไอ้ตัวละครผีเนี่ยมันยืนนิ่งยิงผมเลยเว้ย เดี๋ยวก็ขอเอาตัวละครใหญ่ก่อนเอาเซตใหญ่ก่อน ช่วยรูดมันดิเนี่ยโกโก้เนี่ยเออ เฮีย กูแตกมันแตกมึงก็ได้ของเหมือนกันจริงไหมกูพูดถูกไหม กูพูดถูกไหมไอ้เหี้ยแต่ตัวละครกูตายยากกับมันอีก
ตายแล้วทีเหอะ
ตายดีเยอะ
โคตรพ่อโคตรแม่มึงได้ดิ
ตัวละคร500ดอกเออถ้าตายง่ายมันก็เกินไป คนเติมเพื่ออะไรทั้งนั้นอะ ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยกูยิงกัน250แม็กไอ้สัตว์โคตรไอ้เหี้ย
250 แบ็ค
กูบ่นเลยด้วย
เออแตกทุกคนมามันถึงเวลาละ มันถึงเวลาละ300คนดูดิไหม
เอา
กูบอกแล้วใครมี300กดอกแอกอะ กูบอกละใครถึง300คือกดอกแอกอะนะครับเอาคุยเลยเอาโทษที
ไม่ได้ของบ้างวะ โคตรเหี้ยเลย
อารมณ์ส่วนตัว อารมณ์ส่วนตัวเยอะไปหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งมันตบแล้วก็
โหลโหลใครได้หัว
แล้วขออนุญาตแจ้งแบบ 150แล้วก็ตบมันได้ 2,000เลยละกันนะทุกคนเดี๋ยว
โอ้กูสั่งไปเอาเลยเหี้ย นี่
2,000 ใหม่ใส่แม่งเลยนะครับทุกคน
ไปแลก ได้ของพี่ไปแลกหัว
เจอ
แม่งเลยกู
อะโหลโหล
กูแน่แค่แหละ
แค่นี้ละ
เจอกูแน่ไอ้เฮียนี่เจอกูแน่นี่
ใครมีหัว
มีแต่ตัวเนี่ยเก็บได้รอบแรกอะที่ทำ
ไอ้เมื่อกี้ใครเก็บได้หัว
เมื่อกี้เก็บได้หัวแล้วเอาแล้ว แบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวแล้วผมเสร็จนี่ผมอาจจะแวะไปดูเซิร์ฟฟาร์มนึงนะแต่วันนี้คืออย่างที่บอกไปว่าผมอาจจะเดี๋ยวพก150 ไปแจกเซิร์ฟฟาร์มนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปไม่มีเดฟแจกว่าไม่ได้นะไว้คลิปหน้านั่น
จริง เริ่มโคตรหล่อโคตรรวย ไม่ได้หวังอะไรเลยแต่
หรือไม่อย่างที่บอกไปผมไม่อยากแจกมือเปล่ามันจะได้ง่ายไปแต่อยากเกียนเล็กๆน้อยเหมือนตอนแบบเป็นเซิร์ฟอื่นๆอ่ะ
ขอบคุณนะพี่ชายผม แต่ว่าไม่พูดพร่ำทำเพลง
ที่แบบทำให้มันตกใจมันสะดุ้งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะครับ มากูบอกเลยเอากูลงมาเราเนี่ยไอสัตว์เอากูลงหรือเปล่ารอบเนี้ยไอสัตว์เจอกันหน่อยวะ ใส่ปลาเก๋านิดนึงปลาเก๋า
ในหัวเอาหัวมาต่อเลยดิ
อุ้ย
ใครได้หัวครับโป
ใครมาวะ วันนี้ผมแกล้ง AFK นะแกล้ง AFK เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่ากู2,000ชัวร์ใช่ไหมเดี๋ยวใส่ผิดขึ้นมามันเป็นเรื่องนะเป็นเรื่องนะ
เฮ้ยให้จริงอ่ะ เฮ้ยอ่ะไอ้ขอหัวดึงดิ
เฮ้ยผมขอหัวหนึ่งดิ
ยังไม่ได้สองหัวเลย
ขอหัวหนึ่งฮัลโหลนาย ลิงขอหัวหนึ่ง
ไปละกูไปละไปละ
ไอ้นั่น ไว้เช็ดแค่
ไปละ
ได้
กูไปละเฮ้ยมันยิงผมเจ็บอยู่เนี่ยเจ็บอยู่
ไม่เป็นไร กูรอเก็บของช่วยยิงได้อ่ะ
เขาเนื้อเขาหนังอยู่ไอสัตว์อุ้ยเฮียอะไรล่ะเฮ้ยเจ็บจริงคุยที่2,000อะเฮ้ย เก่งใจกันบ้างไอสัตว์
พี่เล่นล่าเนี่ยมันต้องขึ้นละไม่ต้องขึ้นล่าได้จูเลย ทำเพื่ออะไร
มันมาขึ้นอ่ะ
ผมไม่ยิงนะเฮ้ยใครยิงวะ
แม่งส่วนทีนึงก็เกือบตายอ่ะ มัน
อุ้ย อุ้ย 2,000 มา
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
ไอ้150หนีเลย
2,000
150ชิงเลย150ชิงเลยเหี้ย150ชิงเลยสัตว์
ใครท้าทายอำนาจมืดกูอะโดนทุกคนอะ
ได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย150ชิงเลย150ชิงหนีเพื่อนเลยเมื่อกี้ผมเห็นเลยว่า150มันเห็นผมปุ๊บมันถอยกลับเลย
คนพ่อคนแม่มึงเด้อ
150ชิงเลยสัตว์150ทิ้งเพื่อนเลย
เฮ้ยทำเพื่ออะไรวะ
เอ้ยทำเพื่ออะไรวะ ไอ้เหี้ย150ทิ้งเพื่อนอยู่นู่นนะกูบอกไปละไอ้เหี้ยทิ้งเพื่อนเลย
อย่าเล่นนี้ดิ
อย่าเล่นยีดิ
ไม่หนุกเลย
แหมไอ้เหี้ยลุมกูกินเซ็ตกูมูวิแหมมีความสุขให้กูแบบได้ค่าหน่อยวะอะไรเงี้ย ไปละไปละ
แล้วเมื่อกี้ใครไม่เสลอมาตั้งบังเกอร์บัคกูว่าไม่รู้เนี่ย
ใครเป็นเสลอตามเบอร์เกอร์บักกูออกไม่ได้มีคนหนึ่งที่หว่าที่มันติดเบอร์เกอร์ตายอ่ะ
เออพี่เขาโกงจัดเลยอ่ะ
เขาโกงจัดเลยอ่ะจะแจกของเลยละกันนะ
เล่นเนี่ย
ขอร้องแหละ
เออทุเรศโอ้โห
เจ็บ
ลุมกูไม่ทุเรศเลยดีไอ้เหี้ย เด็ดดอก
นายเติม2,000เลยเหรอไอ้เหี้ย
เปลี่ยนเป่าไปครับ
รวยเกิน
ไม่ไหวจริงๆเชื่อมันแบบโอ้โห
ข ออนุญาตเปลี่ยนเป่า
ไหว
แจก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 
ตอบไม่กันเรื่องอ่ะอยากบอก
เดี๋ยวผมเก็บไปแจกเซิร์ฟฟาร์มด้วยนะครับ นะเราไปยืนเองละ3 4เหลือเก็บไปแจกเซิร์ฟฟาร์มหน่อย
พี่แจกของหน่อย
เอ้ยเตรียมของอยู่
เจ้าของไม่ล่ะ
แต่ที่บอกไปผมไม่แจกเยอะกว่านี้นะเพราะว่าเนี่ยแค่มี150ใช่ผมปะมาได้แอคไปแป๊บหนึ่งละเพราะว่าอย่างที่บอกไปของตามผมมาเนี่ยมันไม่มีตัวไงหัวตัว
เจ้าของไม่ล่ะ เจ้าของหน่อยเจ้าของหน่อย
แบบระเบิดระเบิดอะไรเนี่ย
ระเบิดบุ้มบุ้มบุ้มปั๊มปั๊มเบ้อะ
โอ้โหไม่ได้เชี่ยเลยมึงดูดกันไปจังวะ
เฮ้ย มึงโดนกันไวจังอ่ะ
อะไรอ่ะ มาแจกอะไรอ่ะพี่
คนพ่อคนแม่มึงอ่ะโอ้ไม่ได้อะไรเลยพี่
แจกปืน150 ใหม่
พ่อมึง
โอ้โห
พี่ระเบิดระเบิด
อันนี้มึงด่าพ่อมาหรือด่าพ่อกูเนี่ยระบุด้วยนะ
เออพี่ระเบิดดิเชื่อผมดิ
ไรพวกเกียร์เก็บอย่างไว
พี่ระเบิดดิเชื่อผม
ระเบิดระเบิด
ระเบิดระเบิดระเบิด
ออกไปอีกหน่อย นี่ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โหแหมเมื่อกี้ด่าพ่อแล้วแม่กูอยู่เลยไอเด็กขี้อ่ะ
ตรงนี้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 
เฮ้ยใครมันจะยิงเหี้ยอะไรสัตว์โล้นในควายพ่อควายแม่
แตก เอาผมแจกของแล้วทุกคน โอเคนะครับ ก็ไอพวกที่อยู่ในเซิร์ฟก็ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนที่มาช่วยผมยิงตอนคลิปนะฮะไม่ใช่ว่าช่วยออกคลิปใช่ว่าขอบคุณให้ความร่วมมือดีกว่าเพราะว่าเราต้องขอบคุณเขานะไม่งั้นคือคงไม่มีใครด่ากูเอ้ยไม่ใช่คงไม่มีใครให้ผมเอา 2,000 ตบอย่างนี้ถ้ามันไม่อยู่จริงไหมต้องขอบคุณนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่มาเดี๋ยวขอไว้ไปเซิร์ฟฟาร์มสักแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวอาจจะแบบ เป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนฟาร์มเช่นกันนะครับอย่างที่บอกไปว่าผมเนี่ยคนดูประจำผมจะรู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบคนขยันนะโดยเฉพาะคนฟาร์มผมชอบมากนะโดยเฉพาะคนฟาร์มแบบว่าแบบ คนขยันนะคือกูชอบคนขยันนะครับแล้วคือก็เดี๋ยวไปแจกของมาหน่อยละกันทุกคนคนขยันนะครับ ก็เมื่อกี้มี2คนก็จะพอดี2คน2เซตอะนะครับ หวังว่าคือมึงจะไม่ตามคำเพื่อนมาแบบว่าเพื่อนบอกเฮ้ยมันแจกของ safe zone แล้วแม่งมา safe zone ก็อดไปนะครับ มาก่อนปิดคลิปแล้วกัน นะครับ ไว้คลิปหลังๆค่อยไปแจกกล่องเพราะอย่างที่บอกไปว่าโปรเพิ่งเปลี่ยนใหม่ทุกคนถ้าผมแจกกล่องขึ้นไปเนี่ยแล้วมันได้500ขึ้นมาแล้ว500ออกมาได้ยากเลยออกง่ายนะครับเผื่อๆถ้าดวงมึงดีเนี่ยแล้วคุณดูก็รู้ว่าดวงผมเฮี้ยเนี่ยแล้วแม่งได้พันขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกคนเรียบร้อยนะได้พงได้บานบานเนี่ยแอดมินด่ากูยับนะแบบเออคนไม่ต้องเติมกันแล้วอ่ะอย่ารอเอาของกูอย่างเดียวนะครับ เพราะตอนแรกผมก็อุตส่าห์ดีใจว่าเฮ้ยเหี้ย ดวงผมมาจริงหรือว่าแบบเปิดได้พันเนี่ยเปิดได้500ออกโคตรง่ายเลย 2-3 ชิ้นที่ไหนได้ ของกักจาก500ก็มีแค่2คันนะก็มีแค่ฟ้ากับเขียวไงพอฟ้าเขียวเสร็จมันก็ชมพูเลยอะไรเงี้ยนะครับไปแล้วอุตส่าห์ดีใจ ดีไม่แจกกล่องไปดีที่ผมลองเปิดดูก่อนตอนแรกก็คือว่าจะแบบ แอบแจกกล่องในคนในเซิร์ฟฟาร์มซะหน่อยใจอ่อนอะไรเงี้ยทุกคน ถือว่าผมดีที่ผมไม่ใจอ่อนแจกของในเซิร์ฟฟาร์มไปนะครับ ก็แจกแค่150พอแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปแชร์กลุ่มเพื่อรับตัวละครเพิ่มเติมด้วยนะครับเพราะว่าจะได้สู้เขาได้นะตัวละครอัปเดตใหม่ แต่ของฟาร์มมาแรงจริงไม่แค่ SSP Day ถึกด้วยนะครับ ดูเอาตรงๆคือค่ะตัวละคร500นะถ้าผมเอาตัวละครแค่150เนี่ยอย่าประหวังเลย ฮัลโหลวัยรุ่นพี่มาแล้วเนาะ แดดดี้ขาวฟาง นี่ มันเห็นของปะเนี่ยกูมาเร็วไปเร็วด้วยดิประเด็นอะ มึงเห็นของปะเนี่ยเพราะว่ากูมาเร็วไปเร็วไง มึงเห็นของปะ <laughs> ตกใจอะ
อะไรวะ
อะไรวะ ดิดก่อนแล้วไม่แล้วไม่มีเดฟด้วยอันตรายนะถ้ามันรูดผมเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนตัวละคร2,000กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวโดนรูดมาจะแบบโอกาสรอดเยอะหน่อย แล้วเมื่อกี้มันจัดไม่ได้เสียงผมเลยทุกคน เมื่อกี้มัน <laughs> ฟาร์มแบบไม่สนโลกจริงถือว่ามีความแน่วแน่นะคนนี้แบบ มันตั้งใจฟาร์มไงมันขยันฟาร์มถือว่าใจมึงแม่งได้ว่ะเหี้ยถ้ากูจะฆ่ามึงนี่มึงตายนะ ไม่ต้องถึง 2,000 หรอกเอาแค่แบบ150มารูดเนี่ยตายได้ง่ายๆนะ แล้วตัวละครกูอยู่ไหนเนี่ยพ่อหนุ่ม 2,000 ไอ้ นี่ โคตรเท่ทุกคน มันจะเหมือนลูฟี่ก็ไม่เหมือนนะการแต่งตัวเนี่ยมันเหมือนตัวละครอะไรวะมาจากเรื่องอะไรวะ ไม่รู้แต่คือเท่ๆว่ะ แล้วเมื่อกี้กูอยู่ฟาร์มบอสไหนเนี่ย ชิบหายละ มันมีอยู่2ฟาร์มบอส เมื่อกี้ชื่อว่าแดดดี้ถ้าไม่เจอคนชื่อแดดดี้ก็คือถือว่าผมมาถูกทางละนะครับ เดี๋ยวดูดิว่าเซิร์ฟเดิมปะวะ ไอ้ไม่ใช่คนเดิมไอ้คนนี้คนที่เจอในเซิร์ฟนี่หว่าใช่ปะ ขอเซิร์ฟสุดไว้ก่อนเผื่อได้บวก อยู่ไหนวะ ไอคนนี้คนที่มันเจอผมในเซิร์ฟบวกปะวะชื่อคุ้นๆหรือมันตั้งชื่อมั่วๆคล้ายๆกันวะ เพราะเหมือนคนที่ฆ่าผมตายมีคนชื่อโจเจคนหนึ่งอะนะครับ เอ๊ะ เอ้ย โอ้ชิบหายละค้างหลุดโอ้โหคือ อย่าเช็คก่อนเลยตอนแรกว่าจะปิดคลิปเลยนะแต่ขอเช็คก่อนเลยไอ้ที่เดี๋ยวเกิดแตกขึ้นมาทำไงเนี่ย ชิบหายละเซิร์ฟรีเหรอ หรือเน็ตกูหลุดวะฝนตกด้วยนะครับก็ลืมบอกไปว่าถ้าเสียงผมเนี่ยมันมีเสียงแบบอะไรแบบรบกวนก็ขออภัยด้วยกันนะเพราะที่บ้านผมฝนตกนะทุกคน ไม่รู้ว่าบ้านท่านผู้ชมนี่ตกเหมือนกันหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคก็ขอไปคลิปลงหน้าเลยกันหรือว่าไอ้คนสุดท้ายนี่ดวงซวยไปนะครับว่าจะแจกของให้หน่อยเซิร์ฟดันหลุดพอดีนะครับเพราะแล้วคือคลิปนี้ก็ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับทุกคนอยากดูต่อไปก็ฝากติดตามอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเถื่อนจัดซีก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปนะครับอย่าลืมทำตามที่ผมบอกไปนะว่ามีของอะไรมาใหม่บ้างของจงของแชร์ของตามมาอย่าลืมรับให้เรียบร้อยแล้วก็นี่ครับที่จะเปิดให้ดูคือ map ใหม่นี่ครับเห็นไหมเนี่ยใครอยากรู้สรุปคร่าวๆว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่ก็อ่านเอาละกันนะครับทุกคนนี่แก้ไขบอสเป็นทานอสอะไรเนี่ยแล้วก็ map ใหม่จะเป็น map Burning Hall แล้วก็แบบฟาร์มบอสอันนี้คือ map เพนบอลนะครับผมแล้วก็จะเป็นล็อกกี้แล้วเพิ่มมาใหม่ทุกคนก็อย่าลืมเข้ามาเจอกันได้ทุกคนบอกเลยว่าผมมาเซิร์ฟนี้อีกยาวๆเห็นไหมทุกคนตามนี้เลยนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้คงขอจากไปวันนี้ทุกคนเฉลยครับไม่แตกนะครับทุกคนไปละขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับ